ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ มาในคลิปเรื่องเกี่ยวกับอพาร์ตเมนต์นะครับ มันก็ในส่วนของเรื่องในด้านของการลงทุนนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมา ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ การเลือกซื้ออพาร์ตเมนต์ อันนี้ความหมายคือ เราลงทุนซื้อเลยนะครับ เราไม่ต้องสร้าง เราซื้อเลย ซื้อมาจากเจ้าของเก่า เพราะว่า ตัวเนี้ย คนที่ทำอยู่แล้วบางคนก็เบื่อที่อยาก ที่จะ เขาเรียกว่าไง บางคนนะผ่อนจนหมดหนี้แล้ว เขาก็อยากได้เงินก้อนคืนนะครับ เบื่อแล้วไม่อยากทำอยากได้เงินก้อน แล้วก็ไปทำอย่างอื่น อยากเก็บ เงินไปเที่ยวหรืออะไรก็ว่าไป เพราะฉะนั้นมันจะมีอพาร์ตเมนต์ที่มีเจ้าของเก่าประกาศขายอยู่ค่อนข้างเยอะ บางเจ้าไม่ได้ขายเพราะว่าธุรกิจไม่ work เลยก็ตาม ยกตัวอย่าง กิจการที่บ้านนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ของที่บ้านผม เป็นที่บ้านของแฟนนะครับ ก็ทำอพาร์ตเมนต์อยู่ประมาณ มีอยู่น่าจะ 40 กว่าห้องนะ ผมขายไปประมาณ 7-8 ปีที่แล้วแล้วอ่ะ ก็กำไรไหล ลงทุนไป รวมค่าที่ค่าก่อสร้างนะครับ ที่เนี่ยเผอิญได้มาถูกอ่ะ มันก็เลยราคา ได้มาหลักแสนน่ะ แต่ว่า ถ้าตอนขายราคาประเมินราชการมันอยู่ประมาณ 50,000 ที่มัน ประมาณ100 วานิดๆนะครับ รวมค่าก่อสร้างรวมค่าที่ก็ได้ประมาณ10 ประมาณ 10 ล้าน ประเมินราชการนะ ที่ประเมินราชการประมาณ 5 ล้าน แล้วก็ก่อสร้างจริงประมาณ 5-6 ล้าน นะครับ แล้วก็ถืออยู่ประมาณ 10 ปี 10 ปีก็ มีรายได้เข้ามา cover กับภาระหนี้ที่ต้องชำระ ในส่วนของการกู้ค่าก่อสร้าง นะครับ จนหมดหนี้แล้วก็ 3-4 ปีสุดท้ายนี่ก็คือไม่ต้องชำระหนี้ละก็ได้เต็มๆนะครับ ก็ถืออยู่ประมาณ 11 ปี แล้วก็ขายไปได้เท่าตัว เอาประมาณเท่าตัวเลยแล้วกันนะครับ ไปคำนวณเอาเองแล้วกันว่าเท่าไหร่ นะครับ ก็ขายได้เท่าตัว ก็นั่นนะคือกำไรอยู่ตรง capital gain มากกว่า นะครับ การทำธุรกิจอพาร์ตเมนต์กำไรมันจะอยู่ตรงนั้นมากกว่า นะครับ ก็ <coughs> อย่างที่ว่านะครับ คนที่ทำอยู่บางคนก็เบื่อ อย่างที่บ้านผมมาเบื่อตรงที่ว่า มันจุกจิกอะเพราะว่ามันมีคนเช่าเราอยู่ 40 กว่าคนอะ40 กว่าคนปัญหามันก็เยอะอะครับ ปัญหาคนเช่า ปัญหาพนักงานของเราเอง แล้วก็มีการทุจริตทุกอย่างอะที่ พนักงานเราเองมันทุกเม็ดอะที่มันจะโกงเราได้อะมันทำหมดอะ ถ้าเกิดเราคุมไม่ดีหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย มันจะ มันจะมีปัญหานะครับ ก็เลยขายไปได้กำไรมา เอาเป็นว่าเท่าตัวจากที่ลงทุนไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ ระหว่างทางก็มีรายได้เป็นรายเดือน เป็นค่าเช่าที่ ช่วงแรกนี่ก็คือเก็บรายได้ได้เท่าไหร่ก็ ชำระหนี้แบงก์บางส่วนก็เหลือส่วนต่างแต่ไม่เยอะ แต่พอช่วงหลังเนี่ย อัดเงินจนชำระหนี้เสร็จแล้วก็ ตอนนี้ได้ค่าเช่าก็ได้เต็มๆแล้วประมาณเดือนละแสนรายได้นะรายได้เดือนละแสนก็ได้อยู่ประมาณ 3-4 ปีหลังนะครับ ก็ได้เต็มๆไม่ต้องหักหนี้ละก็คือหมดหนี้ นะครับ ตอนนี้ก็ เอาเงินที่ได้มาตรงนี้ก็ไปลงทุน ในการซื้อบ้านซื้อคอนโดให้เช่านะครับ เป็นหลังๆไม่ต้องสู้รบปรบมือกับ ห้องเช่าหรือคนเช่าหลายๆเจ้านะครับ จากเดิมมี 40 คน 40 ห้องที่เช่าเรา ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ 3 คน 4 คนแค่นั้นเองนะครับ แต่รายได้ก็เท่าเดิม ทีนี้มันจะมีข้อดีตรงที่ว่าถ้าเกิดเราลงทุนในบ้าน เป็นหลังๆสัก 3-4 หลังเนี่ย พอถึงเวลาเนี่ยใน 3-4 หลังนั้นเนี่ยเราจะกระจายทำเลไปนะครับว่า หลังนี้จะทำเลประมาณนี้ หลังนี้จะทำเลแถวนี้เป็นทาวน์เฮาส์เป็นบ้านเดี่ยวเป็นคอนโด นะครับ ตัวไหนที่ราคาขึ้นเนี่ยมากๆเนี่ยเราก็ขายไป นะครับ แล้วก็ไป swap ไปเล่นเขาเรียกว่าทำ flip ทำ flipping นะครับ flip นะ FLIP flipping นะครับ ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ ง่ายกว่าที่จะขายอพาร์ตเมนต์ทั้งหลัง ไม่ง่ายในการขายอพาร์ตเมนต์นะแต่อย่างของที่ที่บ้านขายไปนี่ก็ถือว่าโชคดี เพราะว่า คนที่ซื้อก็คือตึกข้างๆนั่นแหละเขามาซื้อกันไป นะครับอ่ะมาเข้าเรื่องเราดีกว่า ก็คือ หลักในการซื้ออพาร์ตเมนต์ของผมเนี่ย คือจากประสบการณ์ที่ที่บ้านทำอพาร์ตเมนต์เดิมอยู่แล้วด้วย แล้วก็ผมเองเนี่ยเป็น banker เก่าอะนะครับ ผมทำสินเชื่อเก่า มันมีมุมมองจากทั้งผู้ประกอบการ แล้วก็ มุมมองจาก แบงก์อะนะครับ คือหลักจริงๆแล้วเนี่ยที่สำคัญที่สุดคือทำเลเลยแหละ ทำเลก็คือ 1ทำเล 2แหล่งงาน 3การศึกษา แหล่งการศึกษา 4ห้าง สรรพสินค้า 5 มีคอนโดใกล้ๆ คือ 1 2 3 4 5เนี่ยคือสรุปก็คือทำเลนั่นแหละ นะครับ ทำเลดีไหมทำเลมันก็ต้องดีนิดนึง เช่น ถ้าเราทำเลเอาสมมติว่าอยู่ในทำเล อย่างที่อพาร์ตเมนต์ที่บ้านอยู่ที่ทำเลที่รัชดา นะครับ เข้ามาในซอยประชาราษฎร์บำเพ็ญนะครับ ซอยอะไรไม่บอกแล้วกัน นะทำเลดีไหมทำเลดีในสู่อยู่ในเส้นรัชดา แต่ว่าเข้าซอยลึกหน่อย นะครับ คนเช่าก็ต้อง ขี่มอเตอร์ไซค์นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างเข้าไป ราคาเราก็อาจจะสู้ราคาทางหน้าปากซอยไม่ได้ แต่ว่า ในรัศมีที่สามารถนั่งมอเตอร์ไซค์10 บาท 15 บาทได้เนี่ยก็ถึงรถไฟฟ้าเนี่ยก็ยังถือว่าทำเลที่ดีอยู่นะครับแล้วในแถวรัชดาเนี่ยถามว่าแหล่งงานไหมแหล่งงานเพียบ แหล่งงานเพียบเลยแถวนั้น นะครับออฟฟิศ หนุ่มสาวออฟฟิศแถวนั้นเต็มไปหมด นะครับ แหล่งการศึกษาแถวนั้นก็มีราชภัฏ อะไรนะ ราชภัฏอะไรผมไม่แน่ใจ ตรงแถวศาลอาญาครับแล้วก็จะมี วิทยาลัยอะไรประมาณแถวนั้น นะครับส่วนห้างเนี่ย ตรงนั้นติดที่ของผมเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับ อะไรนะเอสพานาดเซ็นทรัลตอนนั้นยังไม่เปิดนะตอนนั้นยังไม่เปิด แล้วก็บิ๊กซีแล้วก็เมเจอร์นะครับคนเช่าเนี่ยเวลาเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดเนี่ยเขาก็สามารถ ไปพักผ่อนตามห้างได้นะครับ ส่วนข้อ5เนี่ยมีคอนโดไหมคอนโดใกล้ๆคือ ถ้ามีคอนโดใกล้ๆเนี่ยตอนนี้คืออย่างที่ทราบอะคอนโดส่วนใหญ่เนี่ย เขาจะซื้อไปปล่อยเช่าไปเก็งเขาไม่เก็งกำไรซื้อไปปล่อยเช่ากันที่เขาฮิตฮิตกันนะครับทีเนี้ยถ้าคอนโดละแวกนั้นเนี่ยเขาปล่อยเช่ากันเดือนสัก 10,000 12,000พื้นที่ห้องประมาณ30ตารางเมตร <coughs> นะครับถ้าห้องคุณนะใกล้เคียงกับเขาอะ20กว่า30ตารางเมตรเหมือนกัน นะครับคุณปล่อยเช่าได้ถูกกว่าเขาสัก1 ใน 3อย่างเงี้ย ผมว่าคุณก็ดึงลูกค้ากลุ่มที่จะเข้าคอนโดเข้ามาได้นะ บางคนเช่าคอนโด เดือนละหมื่น แต่เช่าอพาร์ตเมนต์พื้นที่ใกล้เคียงกัน นะครับเดือนละ 3,000 เอาเป็นว่าคุณจะเช่าอันไหนล่ะ เฉพาะพื้นที่ในห้องอ่ะที่มันเปรียบเทียบกันแต่ว่าอะไรที่มันต่างกันบ้างก็เช่น Facility ต่างๆนะครับเช่น พื้นที่ส่วนกลาง อะไรอะ สระว่ายน้ำสวนหย่อมฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าส่วนใหญ่ไปเล่นกันไหมก็ไม่ค่อยไปเล่นกันหรอกอยู่กันไปสักพักมันก็ไม่เล่นนะไอคนที่อยู่คอนโดไปสักพักนึงมันก็จะมีความว่า อยู่ไปกูไม่เห็นไปเล่นอะไรนี่หว่าแม่งจะไปเช่าทำหาแล้วเดือนละหมื่น เช่าเนี่ยอพาร์ตเมนต์แม่งห่างกันนิดเดียวเอง100 เมตร200 เมตร ถูกกันตั้ง1 ใน 3อะไรอย่างเงี้ยก็ไปเช่า อะไรประมาณนี้นี่คือหลักการของผมเองนะ หลักการของผมเองผม ถือว่าใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ถือว่า เป็นข้อคิดเห็นอีกส่วนหนึ่งหรือว่าข้อสังเกตอีกส่วนหนึ่งของผม ทีนี้คอนโด ไม่ใช่คอนโดโทษทีอพาร์ตเมนต์เนี่ยที่เขาประกาศขายกันหรือมีนายหน้าวิ่งขายกันอยู่เนี่ย ราคาเท่าไหร่ที่ควรซื้อ นะครับราคาเท่าไหร่ที่ควรซื้อ ในหลักการผมนะไม่ใช่หลักการคนอื่นนะหลักการผมนะ1มีกี่ห้อง คุณเช็คก่อนเลยว่ามีกี่ห้องนะครับ2ค่าเช่าเท่าไหร่ ค่าเช่าที่ปัจจุบันเช่าอยู่อ่ะคุณ survey ได้คุณ survey ได้คุณขอดู เอกสารรายได้จากเจ้าของหรือว่า ถ้าไม่เชื่อเขาก็ ลองเอาหน้าม้าโทรเข้าไปเช็คดูว่าห้องเช่าที่เขาปล่อยเช่าห้องเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อาจจะไปเช็คว่าห้องเต็มไหม การเช็คห้องเต็มไม่เต็มไม่ยากหรอกก็ ใช้หน้าม้าโทรเข้าไปหรือไม่ก็เดินดูคุณก็รู้แล้วแหละ คุณดูแค่ชั้น2ชั้นก็รู้แล้วแหละ นะครับ แล้วก็ข้อ3เนี่ยค่าเช่าที่เราคำนวณเองเนี่ยความหมายคือ ค่าเช่าที่เราคำนวณเองคือความหมายคือว่า คุณต้อง survey แถวนั้นนะครับ สมมติตึกที่เขาประกาศขายอยู่เนี่ย เขาให้ค่าเช่าเดือนละห้องขนาดเนี้ย ตีซะว่า25ตารางเมตร เขาเช่าเดือนละ 3,500 นะครับ แล้วก็ตึกนี้ค่อนข้างจะไม่เก่ามากสักประมาณ 7-8 ปี นะครับ คุณก็ survey แถวนั้นนะว่าแถวนั้นก็เช่ากันประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ขนาดห้องเขาเข้าเท่าไหร่ แล้วก็เขามีข้อดีข้อเด่นกับเรามากน้อยแค่ไหน เอามาเปรียบเทียบราคากันนะครับ อันนี้ ต้อง survey ด้วยความเที่ยงธรรมนะครับ อย่าเอ็นเอียง ไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เอาเป็นพยายามเอาเป็นราคากลางให้ได้อะนะ ทีนี้สมมุติว่า ข้อ3เนี่ยค่าเช่าที่เราคำนวณเองเนี่ยคือหมายถึงค่าเช่าที่จินตนาการของเราเองอะว่า มันควรจะเป็นอย่างเงี้ย นะครับ เทียบกับข้อ2เนี่ยถ้ามันใกล้เคียงกันเนี่ยก็โอเค นะครับถือบางทีคุณอาจจะว่าเฮ้ยห้องเจ้าของเก่าเนี่ยเขาให้เช่าเดือนละ 3,000 ซึ่งเรามองว่ามันถูกไปเมื่อเทียบกับ ตึกข้างๆหรือตึกใกล้เคียงกันเนี่ยเขาเช่ากันเดือนละ 3,800 ถึง 4,000 แต่เขามีอะไรดีกว่าเรา ถ้าเราซื้อมาแล้วเราสามารถปรับปรุง apply ได้ renovate ตึกให้มันเหมือนกับไอราคา 3,800 4,000 ได้ อันเนี้ยคุณก็เอามาคำนวณได้นะครับว่าค่าเช่าของคุณเป็นยังไงนะครับ จากหัวข้อ 1 2 3 เนี่ยมันจะมาในหัวข้อถัดไปที่ผมจะอธิบาย โอเค อันนี้มาอธิบายกัน <coughs> อย่างเนี้ยวิธีคำนวณนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายหน้าจอให้ ดูเป็นข้อๆไปดีกว่า ข้อ1เนี่ย ค่าเช่าที่เราประเมินนะครับ อย่างที่ผมบอกสมมติค่าเช่าที่เราประเมินเนี่ย 2,000 ไม่ใช่ค่าเช่าจริงนะ ค่าเช่าที่เราประเมิน ในนี้หมายความหมายคือคุณอาจจะคิดว่าราคาที่เจ้าของให้เช่าอยู่ปัจจุบัน 2,000 คุณคิดว่าราคาประเมินคุณก็คือ 2,000 เหมือนกัน ก็โอเค แต่ถ้าเกิดคิดว่าคุณจะปรับเปลี่ยน ตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยเพิ่ม Wi-Fi ให้มันแรงขึ้นไหม นะครับ หรือว่า เปลี่ยนแอร์ให้เขาใหม่ไหม หรือว่ามีเพิ่มห้องฟิตเนสในส่วนชั้นล่างไหม ลงทุนซื้ออุปกรณ์เครื่องเล่นอีกสัก แสนกว่า 200,000 แล้วก็ทำเป็นห้องแอร์ มีปูหญ้าเทียมให้ดูบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณอาจจะอัพราคาห้องขึ้น นะครับ ทีนี้ก็คืออย่างที่ว่าสมมุติว่าเอาผมว่ายกตัวอย่างตามนี้แล้วกันก็สมมุติว่าค่าเช่าเนี่ยเดือนละ 2,000 นะครับ มีทั้งหมด 50 ห้อง คุณก็เอา 2,000 คูณ 50 เข้าไป นะครับ มันก็จะได้ 100,000 บาทถูกไหม เห็นไหมฮะ ได้ 100,000 บาท ตัวเลขนี้ตั้งไว้นะ มาข้อที่ 2 พอได้ตัวเลข 100,000 บาทแล้วคุณคูณด้วย 70% คือเฉลี่ยว่าอย่างน้อยเนี่ยมีอัตราการเข้าพักอยู่ที่ 70% คุณอย่าคาดเดาว่าเขาบอกว่ามี 50 ห้องจะเต็มตลอด 50 ห้อง แต่จริงๆแล้วมันอาจจะเต็มแค่ประมาณ 40-40 กว่าห้อง อาจจะแค่ 80% ก็ได้ ไม่ถึง 100% นะครับ ทีเนี้ยแต่อย่างของผมเนี่ยอัตราการเข้าพักอยู่ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ มีอยู่ 40 42 หรือ 43 ห้องจำไม่ได้ละ จะมีคนเช่าอยู่ประมาณ 37 38 ห้องตลอด แต่บางช่วงอาจจะเต็มตลอด แต่ว่าทั้งปีอาจจะมีบางช่วงที่ไม่เต็ม เฉลี่ยอยู่ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ในทำเลรัชดานะ แต่ว่าตัวเลขเนี่ยเรากดไว้อยู่ที่ 70% นะครับ อย่างตัวเลขรายได้ที่เราดูว่าเต็มแม็กเนี่ย 100,000 บาท เราคูณด้วย 70% ก็คือคิดว่าอัตราการเข้าพักคือ 70% เขาเรียก occupancy rate นะครับ อยู่ที่ 70% ก็คือ 100,000 คูณ 70% มันก็เท่ากับ 70,000 บาท ถูกไหม เท่ากับ 70,000 บาท ทีนี้มาต่อข้อ 3 พอเราได้ตัวเลขที่ 70,000 บาทเนี่ย สูตรของผมก็คือเอา 120 คูณ 120 มาจากอะไร 120 ก็คือ 12 คูณ 10 12 ก็คือ 12 เดือน คูณ 10 ก็คือ 10 ปีนะครับ ก็คือพูดง่ายๆเนี่ย ไอ้ตัวเลขที่คุณคาดว่าจะได้รายได้เดือนละแสนเนี่ย แต่ว่าคิดว่ามันไม่เต็ม มันมีแค่ 70% ก็คือ 70,000 ตัวเลข 70,000 บาทต่อเดือนเนี่ยของคุณเนี่ย <coughs> อันนี้อาจจะมองในแง่ว่า หักค่าบริหาร หักค่านู่นค่านี่แล้วเนี่ย กำไรเน็ตๆของคุณเนี่ย มันจะได้เดือนละ 70,000 ในการซื้อตึกนี้ ในการที่คุณ ถ้าคุณเป็นเจ้าของตึกนี้ที่ 50 ห้อง ห้องละ 2,000 เนี่ย กำไรเน็ตๆคุณควรจะอยู่ที่ 70 บาท เอ้ยไม่ใช่ 70 บาท โทษที 70% ก็คือ 70,000 ต่อเดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยในรอบ 10 ปีเนี่ย ถ้าคุณถือตึกนี้ไปอีก 10 ปีเนี่ย คุณจะมีเงินเท่ากับ 8 ล้าน 4 คุณลงเงินไปเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่คุณมีเงินคืน8ล้าน4นะครับ ทีนี้ในแง่ข้อ 3 ที่ผมคำนวณให้ดูเนี่ย คือเนี่ยผมสรุปไปว่าคุณควรซื้อตึกนี้ที่8ล้าน4นะครับ อันนี้เขาเรียกประเมินมูลค่าแบบ income approach income approach ก็คือประเมินมูลค่าจากรายได้นะครับ ถ้าคุณประเมินมูลค่าจากรายได้เนี่ยอยู่ที่8ล้าน4แบงค์เนี่ยเวลาเขาจะคำนวณประเมินราคาตึกหรืออพาร์ตเมนต์ก็ตามเนี่ยเขาก็จะประเมินแบบนี้แหละ เขาเรียก income approach นะครับ ก็จะประเมินอยู่ที่ราคา8ล้าน4คือพูดง่ายๆคือคุณซื้อตึกเนี้ย คุณกู้ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะ สมมุติว่า คุณกู้แค่สมมุติว่า ซื้อตึกเนี่ยคุณกู้10ล้าน สมมุตินะ คุณกู้10ล้าน คุณเอา10ล้านเนี่ยแบงค์เขาให้คุณกู้เต็มที่ไม่เกิน10ปีอะเพราะตึกนี้มันตึกเก่า เขาให้คุณกู้ไม่เกิน10ปี10ปีเนี่ย10ล้านเฉพาะเงินต้นก็คือเดือนละเท่ากับปีละล้านแล้วถูกไหมครับ เฉพาะเงินต้นก็ปีละล้านแล้วอะที่คุณต้องผ่อนเขาอะนะนี่คิดตามง่ายๆเลยนะ คุณกู้10ล้านเฉพาะเงินต้นคุณต้องคืนเดือน ปีละ1ล้านเฉลี่ยประมาณเดือนละ 90,000 ถูกไหมเฉลี่ยประมาณเดือนละ 90,000 ยังไม่รวมดอกเบี้ยนะดอกเบี้ยผมคำนวณให้เลยสมมุติว่า10ล้านดอกเบี้ย 4% ดอกเบี้ย 7% เพราะมันเป็นสินเชื่อธุรกิจ 7% ก็เท่ากับปีละ 70,000 เอา24หาร ประมาณ 30,000 เฉพาะดอกเบี้ยประมาณ 30,000 ถ้าคุณกู้10ล้านต้องผ่อนแบงก์อยู่ประมาณ120,000 ถ้าคุณกู้10ล้านคุณต้องผ่อนแบงก์ประมาณ100,000ถึง 120,000 นี่ผมคำนวณคร่าวๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณกู้10ล้านกับตึกเนี้ยที่มีรายได้เดือนละแสนเนี่ย มันไม่ work มันไม่ work มันไม่ work แบงก์ไม่อนุมัติแบงก์ก็จะอนุมัติ8ล้าน4นี่แหละเขาก็จะบอกว่า คุณต้องมีเงินเติมประมาณ2ล้าน แบงก์ไม่ให้กู้แบงก์ให้กู้เต็มที่คือ8ล้าน4นะครับ ไอ้สูตรที่ผมบอกว่า ฉะนั้นคุณควรซื้อตึกนี้ที่ราคา8ล้าน4เนี่ยก็คือ ถ้าตึกเนี้ย มีค่าเช่าเดือนละ 2,000 นะครับแล้วก็มี50ห้อง ในรอบ10ปีเนี่ย ในรอบ10ปีที่ต้องใช้หนี้แบงค์คืนเนี่ยแบงค์ก็ให้คุณกู้ไม่เกินนี้หรอก8ล้าน4ถึง9ล้านเต็มที่ เขาอาจจะมองโลกในแง่ดีว่าไอ้ค่าเช่าเดือนละ 2,000 เนี่ย ผ่านไปอีก3ปีคุณปรับปรุงห้องคุณอาจจะขยับเป็นค่าเช่าเดือนละ 2,400 2,500 ได้ มันก็อาจจะขยับตัวเลขขึ้นนะครับ หรือว่าห้องที่เขามองว่า 70% ถ้าคุณมีการ renovate ตกแต่งแต่ว่าแบงก์ก็จะไม่ให้กู้แล้วนะคุณต้องตกแต่ง renovate เอง อัตราการเข้าพักจาก 70% ก็อาจจะขึ้นมาเป็น 80% ก็ได้ ถ้าเขามองโลกในแง่ดี แต่ในธรรมชาติของอพาร์ตเมนต์นะครับ ยิ่งนานยิ่งเก่า ต่อให้ renovate ยังไงคนก็ไม่ค่อยพักเต็มเขาไปอยู่อพาร์ตเมนต์ใหม่ๆกัน นะครับถูกไหมเพราะว่าพอสมมุติว่ามีผ่านกันสัก ผ่านไปสัก2ซอยอย่างเงี้ยมีอพาร์ตเมนต์เปิดใหม่ห้องเปิดใหม่ราคาเท่ากันคุณเชื่อผมดิ แม่งย้ายไปอยู่กันหมดแหละ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สูตรคำนวณในการซื้ออพาร์ตเมนต์ สูตรคำนวณเนี้ยถ้าคุณซื้อในราคานี้ได้เนี่ยอยู่ที่8ล้าน4อ่ะคุณซื้อเลย สูตรคำนวณผมสรุปนะคือ 1 เอาค่าเช่าคูณจำนวนห้องทั้งหมดเต็ม max เลยคูณเข้าไป ได้ตัวเลขตัวเลขหนึ่งคูณเอา 70% คูณ ได้ตัวเลขมาตัวเลขหนึ่งก็คือข้อ2ไงใช่ไหมค่าเช่าเดือน 2,000 มี50 ห้อง คูณเข้าไปได้ 100,000 ข้อ 2 ได้ 100,000 เสร็จคูณด้วย 70% ก็คือรายได้เดือนละ 70,000 ถูกไหม ทีนี้ 70,000 เสร็จคูณด้วย 120 ก็คือ 10 ปีนะครับอยู่ที่8ล้าน4คุณควรซื้ออพาร์ตเมนต์นี้อยู่ที่ราคา8ล้าน4มันจะสามารถ เลี้ยงตัวมันเองแล้วก็สามารถผ่อนแบงก์ไปได้ นะครับ ผมยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าคุณดิวคุณกู้แบงค์ให้คุณกู้8ล้าน4ตามสูตรเนี้ยเพราะสูตรผมเนี่ยคือสูตรแบงค์ แบงค์ให้คุณกู้8ล้าน4แต่สมมุติว่า คุณซื้อมา12ล้าน <coughs> คุณเติมเงินประมาณ3ล้านกว่าหรือว่าตีซะว่า4ล้านแล้วกันเลขกลมๆ คุณเติมเงินไป4ล้าน เงินคุณออกมา4ล้าน แล้วก็ค่าเช่าทุกเดือนเนี่ย สมมุติว่า คุณเก็บได้ 2,000 40 ห้อง 40 ห้องก็เป็นเงิน 80,000 ใช่ไหมครับ เงิน 80,000 เนี่ยสมมุติว่าคุณมาชำระหนี้แบงค์เนี่ยผมตีซะว่าคุณไม่ได้ไม่เสียละกัน คุณแทบจะไม่ต้องเติมเงินหรือคุณก็แทบจะไม่ได้เงินส่วนต่างตรงนี้เหมือนกันในการผ่อนแบงค์ นะครับผ่านไป10ปี คุณผ่อนแบงค์หมด ถูกไหมครับ แล้ว worst case นะครับคุณขายไปเนี่ยตีซะว่า10ปีเนี่ยมูลค่าตึกอ่ะ มันขึ้นปีละ 3% นะครับสมมติอย่างที่ผมบอกคุณซื้อมา12ล้านขึ้นมาปีละ 3% ก็ประมาณ ปีละ 300,000 กว่าตีซะว่าปีละ 300,000 แล้วกัน10ปีขึ้นมา3ล้าน นะ10ปีมูลค่าตึกขึ้นมา3ล้าน อันนี้พูดในแง่ที่ว่าตึกคุณไม่โทรมไม่เสื่อมอะไรมากเลยนะตึกคุณขึ้นมา3ล้าน คุณเดิมคุณซื้อมา12ขึ้นมา3เป็น15สมมุติคุณก็ขายได้ที่15ล้านด้วยหักตีซะว่าหักภาษีหักค่าโอนหักค่าอะไรแล้วสมมุติหักหมดทุกอย่างแล้วคุณขายได้15ล้าน ใช่ไหมครับ นึกภาพออกนะ คุณขายได้15ล้าน อันดับแรกครั้งแรกที่คุณซื้อคุณซื้อ12ล้านคุณเติมเงินเอง4ล้านเท่ากับคุณควักเงินออกไป4ล้านถูกไหม พอตอนคุณขายคุณขายได้15ล้าน เงินออก4เงินเข้า15เท่ากับคุณมีเงินเหลือ11ล้าน ถูกไหมในรอบ 10 ปี เท่ากับคุณได้กำไร 11 ล้าน เอา 10 ปีหารก็เท่ากับกำไรปีละล้าน เฉลี่ยเดือนละแสน แต่คุณไปได้ตอนขายตึก นึกภาพออกยังครับ แต่ระหว่างทางที่คุณถือตึกนี้อยู่เนี่ย ที่คุณเป็นหนี้แบงก์อยู่อ่ะคุณผ่อนแบงก์ด้วยเงินค่าเช่าทั้งนั้นเลย บางเดือนอาจจะไม่เหลือ นี่ผมพูดในแง่แบบตัวเลขแบบ กลมๆนะ ตีซะว่าค่าส่งค่าเสื่อม สมมุติคุณต้องมีค่าทาสีตึกค่าอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะมีส่วนต่างจากค่าเช่า ค่าเช่าตัวเนี้ย บางเดือนคุณอาจจะได้มี 50 ห้องก็ได้ บางเดือนคุณอาจจะ48 ห้อง มันจะมีส่วนต่างนิดนึงที่ต้องผ่อนแบงก์แล้วมันเหลือ คุณก็มาปรับปรุงตึก แต่คุณไม่ต้องควักเนื้อในตลอด 10 ปีนะครับ คุณจ่ายไปครั้งเดียวคือ 4 ล้าน ส่วนต่าง 4 ล้าน ซื้อ 12 กู้แบงก์ 8 ควักเนื้อ4ควักเนื้อเอง 4 พอตอนจบขายได้ 15 เอา 15 ตั้งลบด้วย 4 ก็คุณก็ได้กำไร 11 ล้าน นั่นแหละคือกำไรของคุณในการกู้ เพื่อทำอพาร์ตเมนต์นะครับ นี่คือในหลักในการพิจารณา การซื้ออพาร์ตเมนต์ นะครับ ในหลักการของผมก็คือหลักการนี้แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ถ้าเพื่อนๆจะซื้อเนี่ยต้องดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยโทรเข้ามาหาผมว่า เนี่ยจะซื้อตึกเท่านี้เท่านี้ผมถามว่า โอเค ตึกที่คุณจะซื้อราคาเท่านี้คุณตั้งโจทย์ไว้ก่อนนะ ข้อ 2 คุณลองคำนวณดูหรือยังว่า รายได้ต่อเดือนของตึกเนี้ยมันเดือนละเท่าไหร่ มัน cover กับหนี้ที่คุณจะกู้ไหม แล้วแบงค์เขาก็ไม่ให้คุณกู้หมดอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือหลักการนะ ก็คือสรุปตามนี้ นะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย ผมบอกเลยว่าไอ้สูตรของผมเนี่ย มันเป็นสูตรของแบงค์ ที่จะคำนวณให้วงเงินกู้กับคุณนะ คือพูดง่ายๆถ้าคุณมีรายได้เดือน คุณมีรายได้ตึก เนี้ยเดือนละ 70,000นะ เดือนละ 70,000 เขาให้คุณกู้ได้ประมาณ8ล้าน4เท่านั้นแหละ หรืออาจจะมากกว่านิดหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะซื้อคุณควรจะใช้สูตรนี้แหละไปคำนวณในการซื้อ ถ้าคุณซื้อได้ในราคา8ล้าน4หรือคุณอาจจะมีค่าพรีเมียมให้ลูกค้าเขาสักให้ไม่ใช่เจ้าลูกค้าให้เจ้าของตึกสัก 20-30% มันก็โอเค ถือว่ารับได้ แต่ถ้าเกิด คุณคำนวณสูตรผมอะมันออกมา8ล้าน4แต่ว่าเจ้าของร้านขายตึก16ล้าน20ล้าน อย่างเงี้ย คุณไม่ต้องไปซื้อ ปล่อยเขาไปขายคนอื่นเถอะ แล้วก็ปล่อยคนอื่นเขาซื้อไปก็ติดมือไป มันไม่คุ้มหรอก ผมถามคุณแล้วกัน สมมุติตึกเนี้ย รายได้เดือนละแสนเนี่ย นะ คุณซื้อ20ล้านแล้วกัน20ล้าน รายได้เดือนละแสน ปีหนึ่งก็คือล้านสองถูกไหมครับ คุณเอาเงิน20ล้าน มาได้ปีละ เอาง่ายๆ ได้เอาเงิน20ล้านมาลงเพื่อได้มีรายได้เดือนละล้านสอง นะสมมุตินะคุณมี 20 ล้าน คุณไปหา Wealth Manager ไปหา Wealth Manager ของ K-Bank ไอ้ Wisdom อะนะที่มันหากองทุนให้คุณซื้อ หรือว่า มีกองทุน property fund หรือว่ามีLTF RMF อะไรพวกนี้ผมก็ไม่รู้ detail หรอก เฉลี่ยผลตอบแทนปีละ 3% ถึง 4% ตีซะว่าปีละ 3% แล้วกัน คุณมีเงิน 20 ล้าน คุณได้ปีละ 3% นะครับ นี่คือห่วยๆนะหลอยถ้วยมากอีก 3% เนี่ย 3% ก็ 600,000 600,000 ก็เท่ากับปีละ 50,000 เอ้ยเดือนละ 50,000 โทษที 20 ล้านคุณมีรายได้เดือนละ 50,000 โดยที่เงินต้นคุณยังอยู่ เงินคุณ 20 ล้านไม่ได้ไปจมในตึกอะ แต่คุณเอาเงิน 20 ล้านมาซื้อตึกเนี้ย แล้วคุณมีรายได้เดือนละแสน <laughs> นี่คือเดือนละแสนนี่คือ กรณีที่ห้องเต็มนะ ถ้ากรณีที่ห้องไม่เต็มก็คือเดือนละ 70,000 นะ สมมติว่าตีซะว่าห้องไม่เต็มแล้วกันนะเดือนละ 70,000 แล้วซื้อ 20 ล้านเนี่ย คุณได้เดือนละ 70,000 กับคุณไม่มาซื้อตึก แต่คุณมี 20 ล้าน แล้วคุณไป ให้ Wealth Manager ของแต่ละธนาคารเขาบริหารหนี้บริหารเงินให้คุณได้แค่ 50,000 ถัวกัน 20,000 แต่เงินสดคุณสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นเงินสดได้ตลอดเวลา คุณไม่มาติดมือกับอพาร์ตเมนต์ คุณจะเลือกอันไหน คิดง่ายๆแค่นี้เองนะครับ นะในหลักการตรงนี้ก็ลองดูใครไม่เข้าใจก็ reverse กลับไปกลับมาดูไปดูมาไปเรื่อยๆแล้วกัน จะได้เข้าใจนะครับนะก็วันนี้ผมก็ หลักการนี้ผมก็ เอามาให้ดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ นะก็โอเคสรุปก็คือ สุดท้ายนะก็คือใครจะติดตามผม ก็ติดตามที่ช่องนี้แหละกด subscribe ใน YouTube นี้นะครับแล้วก็กดกระดิ่ง เวลาผมอัปเดตคลิปต่างๆมันก็จะขึ้นมานะครับแล้วก็ จะพูดคุยกันก็ที่ Line ID ผมนะครับที่ @antonio นะครับ ใส่เครื่องหมาย @ แล้วก็เขียน ภาษาอังกฤษนะ ANTONIO @antonio หรือว่าติดต่อทางอีเมลก็ได้นะครับ @antonioattorney@gmail.com นะครับ แล้วก็จะดูใน YouTube ผมช่องนี้อยู่แล้ว แล้วก็ ในเว็บไซต์ผมก็มีอยู่นะครับ antonioattorney.com นะครับ แล้วพอเข้าไปในเว็บไซต์มันจะมีเพจ ใน Facebook อะนะครับ ลองเข้าไปดูแล้วกัน ก็เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ใครที่สนใจลงทุนอพาร์ตเมนต์ ถ้าคุณ ถือยาวๆได้นะ แล้วคุณขายแล้วคุณจบนะ คุณได้กำไรอย่างที่บ้านผมได้มาเป็น 10 ล้าน นะครับ แต่ว่า หลักการในการทำ real estate เนี่ย การ ทำหมู่บ้านจัดสรร การทำโรงแรม การทำอพาร์ตเมนต์ ทั้งหมดเนี่ยคือ real estate real estate คือ ซื้อ สร้างแล้วก็ขายนะครับ การทำ real estate มันจบที่การขาย ไม่ใช่จบที่การซื้อแล้วก็สร้างแล้วก็โฮไว้อย่างนั้น โฮไปเรื่อยๆไม่มีประโยชน์ การทำ real estate คือซื้อสร้างแล้วก็ขาย มันถึงจะครบวงจรของมัน แล้วคุณก็จะร่ำรวยนะครับ ซื้อสร้างขายจบ เริ่มใหม่ ซื้อสร้างขายจบ นะครับ นั่นแหละ ตามนั้นแหละ คุณถึงจะรวย นะ โอเค ก็ตามนี้แล้วกัน คลิปวันนี้ผมก็ กะว่าจะสั้นๆนะ ไม่สั้นนะ ครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ คิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นๆ ได้รับชมรับฟังแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ